สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องสีนก Channel นะคะมื้อนี้ก็มาหา ที่ร้านแม่หมูตกครกนะคะ เนาะเราก็สิมาถามแนวทางกับพ่อหมูเนาะค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ
คุยกันพร้อมงานกันพร้อม
<laughs> อาค่ะ
คุยได้คุยได้
โอ้โฮปลาเผาใหม่ๆสดๆ
ครับผม
ไปทุกวันจ้าโอ้ย
ไปสดทุกวัน
ค่ะ
ย่างจะเสาแท้ปลาเผาครับ
ตาแซ่บเนาะ
ย่างจะเสาแท้
ย่างขึ้นไว้แม่ปัญหามันสามสิบสี่สิบตัวคุณแม่บ้านย่างแล้วแล้วก็มีมาต่ำมาคูมันมีเท่านี้แม่
มันมีผู้มันมีคนขึ้นแล้วล่ะ มีสามคนใช่ไหม
อัน
สามคน
เออ
ป่านนี้จะพูดเนี่ยลูกค้าเอา
อัน
ไม่เป็นตู้ให้เป็นตู้
อันเพิ่นไปเกี่ยวเขากันยังวะ
เกี่ยวเขาอ๋อ
บ่จ้างคนซอยแหน่บ่แม่
มีผู้ใดมาบ่คน จ้างรับสมัครโพดเฟซซุมือมือละหาเวลา
เอาแม่
หมูผัวเมียหายนี่
ก็บ่มีผู้มา
ฮอดก็บ่มีไผมาซ้ำติ
เขาเจ้ายากเกี่ยวเขาแม่นกเขาเจ้าก็บ่มา
เออ บอกส่วงเกี่ยวเขาเขาเจ้ายากกันทุกคน
โอ้ จ้าๆ
อันผู้ใดมาสมัครก็มีแต่ว่าให้เขาขึ้นเล่าไป
อ๋อครับ
โอ้ยเขาขึ้นเล่าที่ไหนเราง่ามง่ามมัน
เขาขึ้นเล่านี่บ่เอื้อนแล้วแต่ผู้มา
เออมึงบ่เอื้อดดอก
จ้ะ
ย่ามนี่ดอกย่ามมันยากย่ามบ่ทันได้ขึ้นเล่าเขาเจ้าบ่มามื้ออื่นมื้ออื่นเฮาว่าสิเกิดซ้ำ
ฮ่าๆ
บ่ไหวร่างกายบ่ไหว
คนหลายเด้อ
ๆบ่ไหวติ
ปูนยกซุ่มนั่นซุ่มนี่นะก็หยุด
เมื่อย
แม่ครัว
นั่นล่ะมื้ออื่นหยุด
แม่ครัวกับสิล่าออกแล้วบ่ไหวแล้ว
อันนี้ก็สิลาออกแล้วเนี่ยอันอ้วนๆย่างกลับไปกลับมาสุเสียน
คน คนหลายเนาะ
มันหลายค่ะพหัสยามมื้อเว้นมันเขาเจ้ากินพร้อมกัน
นี่ตะมือรถบานผู้ไปเสิร์ฟซอยเราก็บ่ไหวเราเฒ่า
มันเตรียม
อ๋อ
เราย่างโอ้บ่เฒ่า
บ่ทัน
แล้วคนเก่าคนเก่าเนี่ย
อายุหลาย เอออายุหลาย
คนเก่าไปเกี่ยวเขาลาไปเกี่ยวเขา
เกี่ยวเขา
เกี่ยวเขา
อาทิตย์หนึงบ่มาเลย บอกเขาว่าเขาขึ้นเล่าวันเสาร์มื้อนี้วันเสาร์แล้วบ่ทันมาอยู่
ละ ส่วนนี้ เกี่ยวเขาเราจ้างกันหลายสบายเนี่ยเกี่ยวเขาเราจ้างเรื่องหัวมวน
แมนแมนครับ
จ้ะ
กัน
อันบอกเขาว่าเป็นแม่ลาไปเกี่ยวเขาจักอาทิตย์ก็ได้อว่าซั่นพอดีวันเสาร์มา
อ่านะ
อันเกี่ยวเขาแล้วล่ะแม่วันจันทร์สิมาดอกว่าซั่นแล้วเลย
แม่นเก็บป่าซื้อแล้ว ซื้อแล้วที่นี่
ฮะ
สุด
อ๋อเตรียมมือเที่ยงครับเนี่ยเตรียมตอนเตรียมตอนเที่ยง
บาดกันเอาไป แมนเที่ยงที่เดียวลุกไปเลยเพราะว่าต้อง
อ๋อ
อืม
ไปทำมาหุ้งอีก
เบิดแม่นบ่พ่อเบิดซุมื้อ
เบิดมือ
โอ้ยบ่
แม่นบ่
เบิดมือ
ต้องมาท่านในเที่ยงท่านบ่าย
โอ้
สี่สิบห้า
พุ่นลูกล่ะ
ปาด
สี่สิบห้าสี่หก
ป๊าด
ครับ
อยู่แต่มันมี
ขายดีเนาะ
ถ้าที่ได้หาที่นี่พอดีงาม
เวลาขึ้น
จ้ะ
ปลาในครั้งรัวๆอยู่บ่ได้ปิ้งผู้ใดถามหามีแต่ปลาสดเอาไปต้มมาลงบ่มีเวลาขึ้น
<laughs> ค่ะ <laughs> ลืมบ่
ไปแล้ว
อ๋อหนึ่งป่าไปหนึ่ง
หนึ่งพัก
บ่แม่นหนึ่งพักว่าสิไปตับแต่ตับปลา
หนึ่งครับ อ๋อครับ
เรียนแล้วเดี๋ยวบ่เป็นหยังหั่นไหมก็ได้ฝอยสิล่ะ
<laughs>
กันนี้นะครับเนาะ
อันนี้เขียนไว้อันนี้พ่อหมูสิเป็นเลขพ่อหมูเลขสูตรคำนวณของพ่อหมูงวดนี้เขียนไว้ให้ลูกค้าเบิ่งเขียนเขียนไว้ให้ลูกค้าเบิ่งเพราะ
ค่ะ
ครับผม
ว่ายามลูกค้ามา
เพราะว่าเวลามันมีขี้เดียน
จ้ะ
ช่วงนี้คนเฮาหน่อยคนเฮาหน่อยแม่หมูกับพ่อหมูบ่มีเวลาอันสิมาเว้าให้ลูกค้าฟังว่า
เขาเรียกว่าเปิด เอาสายมา เปิดเปิดมันมีขี้เดียนนะ
อ๋อ
ตัวนั้นตัวนี้ก็เลยเขียนไว้ยามเพิ่นถามมึงสินะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
จ้านี่ล่ะจ้าเลขคำนวณพ่อหมูงวดวันที่หนึ่งธันวานี่ล่ะค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ได้ตัวนี้ล่ะ
มีสองห้าหกครับผม
พหัสเลินในจักหน่อยเด้อล่ะ
ครับผมครับผม
อันนี้ผา
ครับว่าเป็นยังครับ
น้ำสิเก็ตตำส้มเข้าไป
น้ำตำบักหุ่ง
ครับเนาะ
ระเบิดตำระเบิดน้ำตำบักหุ่งใส่
<laughs> ตามตำบักหุ่ง
ยังเป็นยังเอาโหลดนกเอ้ยสาม
ในการ
ค่ะ
คนหมู่บ้านนี่ เจ็บใจ
เป็นแนวทางในการผสม
สู้ๆแม่
ผิดว่ากันครับผม
สู้ๆเพื่อเงิน
ผิดถูกก็ว่ากันเนาะครับเนาะ
อยู่ซอยได้ไหนสามชั่วโมง
นี่ครับผม
ไปมึงเนี่ยได้บ้าน
จะมี บนนะครับเนาะ
พูดต่อไปเขา
บน สองห้าหกครับผมแล้วก็สองห้าเจ็ดครับ
ไอพหันเปิงก่อนค่ะ
สองหกสามครับผม วิ่งหา
เจ๊แดงไปเที่ยวทะเล
วิ่งหาวิ่งหกครับผม ร้านส้มตำไม่หมูตก ลางครับเนาะลางหาสามหาหนึ่งครับผม ลางหาสามหาหนึ่งครับ
นะตัวอะไรเนี่ย เอางานอีหยังแม่คือมีเสียงเพลง
งานแต่งคนมีตัง้
โอ
อ๋อนึกว่างานหมอลำสิ่งทั้งไหนเนาะผมว่า
มีวันมีหมอลำสิ่ง
อันอันแม่ครัวเขาก็เดางับงับอยู่อันใจอยู่นั่งงานแต่งเขาเจ้า
ครับ
ค่ะ
หาสามนะครับเนาะหาสามก็เรียกดัง
บ่อันนี้อันเพิ่นจับคู่ให้บ่เพื่อนเด้อ
แมนแมนอันนี้เลขสาม
อ๋อสามตัว
เลขสามตัวมันไม่มีไม่มีสองตัว
หากับหกเอาไปวิ่งบ่
อืมวิ่งหาวิ่งหกครับผม
แต่เลือนว่าสู
<laughs> บ่เป็นหยังดอกแม่
วิ่งหาวิ่งหก
บ่ลืมมันบ่กระดาษมัน
บ่บ่บ่ลืมกระดาษมัน นี่นะครับเนาะแต่ประมาณนี้ครับผม มากวิ่งหาอยู่ อืม
ตรงกับเลขยายขวัญบ่
อืมหาสามเริ่มดังละหาสามสามหาอืมดังละ
ล่าง บ่ ห้าสามอันนี้ล่างเนาะ
ตรงกับไลน์หมอง ล่าง
อ๋อค่ะทำ
บนบนมีแต่สามโตนะครับเนาะไม่มีสองโต
สำหรับ แนวทาง ร้านส้มตำแม่หมูตกครกเนาะค่ะ
ประมาณ
ล่างก็จะให้มาห้าสามกับห้าหนึ่งนะคะ บ่บ่ได้เน้นแม่นบ่
บอบอตามเพื่อนจะบอก
ตามเลยแม่นบ่
ตามนี้ครับผม
ล่างห้าสามกับห้าหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ส่วนบนสองห้าหกสองห้าเจ็ดสองหกสาม
อืม
ถ้าจะวิ่งนะคะวิ่งห้าวิ่งหกเด้อค่ะ
วิ่งหาวิ่งหก
เนาะ อ่ะวิ่งได้ทั้งล่างเลยตัวนี้หานะ
เออหาหก
วิ่งได้ทั้งห้าทั้งหกเลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามนะคะ
มีเวลาเห็นคลิปซูเปอร์เนี่ย
แล้วพ่อหมูที่ว่าพวกกบแดงอย่างพวกกบพวกกบแดงเห็นไหมครับ
ก็อย่าง
พวกกบแดงเห็นไหม
โอ้คนเดียวเนี่ยเสี้ยนแดง
อ๋อตัวแดงนี่
หกเจ็ดบ่
ฮะ
เนี่ยเสี้ยนแดง
โอ
เส้นแดง
พระเจ้าผู้ว่าโม่งไห้เจ้ามาหกเจ็ด
้
มาหกเจ็ด
อ๋อ
โอ้มัน
มาหกเจ็ด
เขาเจ้ามาเขาเจ้าเอาปากกาไปห้องเองปากกา
อ๋อครับผม
เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็เล่นเอาปากกามาวง
เขาเจ้ามาตัวนี้
อ๋อ
มันดังนะหกเจ็ด <laughs> ดัง
ดังเขาเจ้ามาตัวนี้ผู้เขาเจ้ามาซื้อเขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าได้มาแต่ไหนแต่ว่าเขาเจ้าว่าเขาเจ้ามาตัวนี้
ครับ
อื
ดังแห้งครับผม
มค่ะ
หมูกับมาห้าหก
เขาเจ้ามาหกเจ็ดเขาเจ้าก็เลยว่าเขามาตัวนี้
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมให้เป็นแนวทางซื้อเนาะ
ครับผม ครับเนาะ ประมาณนี้ครับผมร้านส้มตำแม่หมูตกครกอยู่ที่อำเภอไชยวานครับผมอยู่ตรงขามนะครับเนาะ
ค่ะ ตรงข้ามโรงพยาบาล
นี่ครับผม
แล้วแม่ก็ไม่ออกมาอ่านรวดไม่สิ
ร้านส้มตำแม่หมูตกครกเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
ทำหมูยากอยู่ขอโทษหลายๆมันมีเวลาคุยนำ สิว่าบ่ตอบรับบ่แม่นดิ
สำหรับแนวทางเนาะค่ะเป็นสูตรของพ่อหมูตกครกเนาะค่ะท่านผู้ชม
เลยมาลูกค้ากันสิมา
ค่ะมึงนะ เตรียม เตรียมร้าน เตรียมของขาย
เห็นนี่ล่ะสีนกเอ้ย
เตรียมของ
ยังสนั่นหวั่นไหว
ล่ะ
นั่น
ก็เห็นนี่ล่ะลูกเอ้ย
ค่ะ
เบิ่งสภาพรถ
ยังมือแรงกับว่ามันสิได้นอนเลยดินก
อ๋อค่ะ
เตรียมของมาเนี่ย
จักเด็ดบักพริกเด็ดบักเกี้ยตำบักพริกปอกกระเทียม
สามคน
อ่าฮะ
หมุนหน้าหมุนหลัง
แม่นอยู่แม่
โอ้ยล่ะไอ้เฮ็ดแนวให้คนกินยากแง่งยากเบิดทุกแนว
เฮ็ดขึ้นไม่นะ
ค่ะ
อัน อันนั้นจะไปบ่อันมุดซะแล้ว
ไป
โอ้มุดจะน้อยไปตัวนี้
ไปนำกันเบิด บ่ไปแต่นกเนาะนกบ่มักไป
กินอยู่นอก
นกบ่มักไป
รถตู้ไปเลยบ่
จ้า
นี่เพราะว่าแม่ก็ดูครับผม
ยังนะจ้า เบิ่งเมนูกันเด้อบ่มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ตำบักหุ่งอาหารตามสั่งมีเบิดติค่ะ
ยังโชคครับผม
ทีเดียวจบ
เพราะว่าเป็น
ลูกค้ามาถามหาก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
ยำก็มี <laughs> ก๋วยเตี๋ยวบ่มีเด้อค่ะเด้อติ
เดี๋ยวขึ้นมาท่าน
แต่แค่นี้ก็บ่ทันแล้วเนาะพ่อ
กะเพราหมึกกินนี่หรือกลับบ้านค่ะ
บอบอบ่ทันลูกนี่ครับ
จ้ะกะเพราหมึกหนึ่งกินนี่นะคะกินวันนี้
เด้อโอ้ได้หลายเด้อ
เร็ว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 
ขายเขาบอกเขาบอกครับ
เอากล้องพร้อม อาหารตามสั่งพร้อม
สร้างพ่อครับโอ้
อันนี้อัน
เลยจ้างไปทั่วไป
จ้างแม่ครัวมาตะโรงแรมดังเชฟมาตะโรงแรมดัง
เออ
พอดีช่วงโควิดเขาเจ้าให้เราออกมาเราก็เลยมาอยู่บ้านเราก็เลยบ่อยากกลับไปเลย
จ้า จ้า โควิดเขาให้มาอยู่บ้านติ
แม่นแล้วก็ คนบ่เข้าแล้วก็ออกมาอยู่บ้านเลย
จ้า
ก็เลยก็เลยพอดีเป็นช่วง ช่วงวิกฤตของโรงแรมก็เลยเป็นช่วง <laughs> พอดีเป็นลูกปุกของเรา
จ้า
ไม่ไปเนี่ยนะ เวลาคุยว่ากับหมา
แต่ว่าเพิ่นนกเอ้ยแต่อีโตนหมู่บ้านต้องสิให้
แม่ไปตลาดจักโมงเนี่ย
ตีสี่
ตีสี่ต้องไปตลาดอยู่ไสไสบ้านนี่หวะ
อุดร
ป๊าด
ตลาดอุดรตลาดเมืองทองเพราะว่าแม่ซื้อของหลายเด้ซื้อเกี๊ยวทีละสี่เข่ง
ไป อยู่เมืองทองเนาะ
บุกเทศทีละสี่เข่งซื้อหอยแครงเอาปูมาตามมหาชัยแม่นเข่งใหญ่ๆบัวปูสั่งสั่งมาตะละน้อง
ป๊า ดเข่งใหญ่ๆนี่บ่แม่ ปูก็อยู่อุดรบ่ สั่ง สั่งมาแต่มหาชัย
สั่งมาตะละน้องเขาเจ้าสิมากระจายอยู่มหาชัยกับที่นี่เขาเจ้าก็สิ
อ๋อ มาส่ง
มาทายรถทายรถอุดรทายลงรถอุดรแล้วก็สิมามามาส่งอุดร
อ๋อ
คนสวยเอาอย่างลวกตำปูดิบ
ตำปูดิบโคกหนึ่งบ่ใส่พริกบ่ใส่ผงชูรส
ผงชูรส
บาดนี้ตำกุ้งของปูนี่ครกหนึ่ง
ค่ะ
ตำกุ้งเผ็ดสลบของปูหนึ่ง
บ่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 เผ็ดสลบเพิ่นว่าเพิ่นสิตาย
โทษด้วยจ้ะ
โอ้ยเอาเบาๆเอาพอดี
เอาธรรมดา
อีกโคกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตำตีน
ตำจีนโอ้ตีนเบิดมันลืมข้าวว่ามันสิหยุดก็เลยว่าเอาตีนมาอย่างมันบ่
แนวทางเนาะค่ะแนวทาง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกรอบนะคะ
ให้คืนด้วย
เบิด อันนั้น
บนสองห้าหก สองห้าเจ็ดสองหกสามนะคะ
ตำปู ดิบ
ส่วนสิวิ่งวิ่งห้าวิ่งหกได้ทั้งบนและล่างนะคะ
ไม่ พริกไม่ได้ไหมลูกยังไงไม่พริกเลยไม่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 เอาพริกเลยเนาะไม่พริก
เนาะ อันนี้สำหรับร้านแม่หมูตกครกนะคะแนวทางนะคะ
ตำกุ้งดิบ
สูตรพ่อหมูเองนะคะ ล่างห้าสามห้าหนึ่งสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามนะคะ
กุ้งไอ้หลานไปแกะกุ้งให้แม่แล้วเร็วกุ้งมันก็ลงรถมาเร็วๆมาแกะกุ้งให้แม่
เนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะท่านผู้ชม
พอดี หนึ่ง ตำกุ้งสุกตำกุ้งสุกพอดีบ่ค่ะ
ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
กุ้งสุกพอดี
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ
ตำกุ้งสุกพอดีตำกุ้งดิบพอดีหนึ่งอย่างละอัน
แคปไว้ก็ได้ค่ะท่าน
แต่มันนะ พอขึ้นไปแล้วจะทำหน้าไหนน่ะ
เดี๋ยวจะสรุปให้เบิ่งอีกทีอยู่เนาะค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้ยลูกค้าเป็นอย่าง